สวัสดีครับผมโอ๊ตสัตหีบนะครับมาจากเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับวันนี้ก็จะมายก ตัวอย่างนะครับยี่สิบรายการพระเครื่องที่ว่าซื้อง่ายขายคล่องนะครับผม ก็จะมีรายการแรกนะครับก็จะเป็น เหรียญแจกเบตงนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับปีศูนย์ห้านะครับผมก็จะเป็น เหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับ หลังจะเป็นหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับผมก็ก็เล่นหาถ้าสวยๆนะพี่ก็อยู่ประมาณสัก เก้าพัน เก้าพัน บวกลบนะพี่ถ้าสวยมากๆอาจจะหมื่นหน่อยๆนะครับผม รายการที่สองนะครับก็จะเป็นเหรียญจอบรุ่นสองนะครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนปีสองห้าสามเก้านะครับผมก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่ถ้าเจอตามบ้านอาจจะไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะพี่ถ้าเป็นเหรียญรุ่นสองจะมีต่อโค้ดอยู่ขวามือหลวงพ่อนะครับผมเขาจะเรียกว่าเหรียญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับ อย่างนี้ราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณสัก พันถึงสองพันนะพี่เอาง่ายๆว่ามีเหรียญอย่างนี้นะครับถ้ามีกล่องเดิมๆอาจสักพันห้าอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาง่ายๆพันหนึ่งอ่ะมีแน่ๆนะครับผม ต่อไปรายการที่สามนะครับเหรียญครูผู้ชนะนะครับหลังผ้ายันเอ่อผู้ชนะนะครับ เขาเรียกผ้ายันเอ่อพิชัยสงครามของพ่อฤาษีลิงดำนะครับก็จะเป็นเหรียญส่วนมากเขาจะเรียกมาคู่กันนะพี่อย่างนี้ถ้า สวยๆนะพี่อยู่ประมาณสักพันแปดถึงสองพันแล้วกันเอาเอาง่ายๆว่าอาจจะมีเงินพันห้าเลยง่ายๆนะครับสตาร์ทที่พันห้าก่อนเผื่อว่าไม่สวยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามีเงินพันกว่าบาทแน่นอนถึงสองพันนะครับตามความสวย ต่อไปเป็นเอ่อรายการ ที่สี่นะครับก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับ พ่อจาดนะครับออกวัดวัดหัวไผ่มีจานอันนี้เป็นปีสองห้าสี่ศูนย์เป็นเนื้อเงินลงยานะพี่เห็นแว็บแรกก็นึกจะปีสองสี่หกกว่านะครับแต่อันนี้เป็นปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับก็จะเล่นหาอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทบวกลบนะครับตามความสวยมีกล่องอาจจะได้พันหน่อยๆนะครับพี่ก็เหรียญก็จะเป็นแบบว่าเหรียญหล่อเหมือนเป็นเหรียญเหรียญปั๊มนะครับแต่ว่าจะเหมือนเหรียญโบราณหน่อย รู้ว่าเป็นปีสองห้าสี่ศูนย์แต่จะมีจานทุกเหรียญนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ห้านะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกปีสี่หกนะครับผมรุ่นมหาเศรษฐีเนื้อทองแดงมีกล่องอย่างนี้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อยนะครับอยู่ราคาเล่นอยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยพี่ก็เอาง่ายๆว่าสตาร์ทที่ห้าร้อยแล้วกันนะครับมีกล่องเดิมๆได้แน่นอนห้าร้อยบาทเผื่ออยู่ตามบ้านคิดว่าเป็นพระใหม่ไม่มีราคามีราคานะครับ ต่อไปเป็นรายการที่หกนะครับก็จะเป็นสมเด็จหลังสิวลีหลวงพ่อกลวยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เอวเล็กนะครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมสุดก็ราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณ พันห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับก็จะเป็น พระแท้ทันหลวงพ่อกลวยแต่ราคาก็จับต้องได้นะครับเจอได้ตามบ้านทั่วไปนะพี่บางคนอยู่เป็นพระเปล่าๆเงี้ยสมเด็จอะไรเป็นหลังสิวลีไม่มีชื่อหลวงพ่อบอกก็ลองดูนะพี่ถ้าเป็นแบบนี้คือของหลวงพ่อกลวยนะครับผมอ่าต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะครับก็จะไปทางหนองคายนะครับเป็นเหรียญ เอ่อเหรียญเจริญดีนะครับหลวงปู่คำสิงห์นะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงรีดทองคำนะครับก็ถ้าเป็นเนื้อทองแดงธรรมดาก็เล่นอยู่ประมาณพันบวกลบนะครับพี่ถ้าเจออย่างนี้ก็มีราคานะครับ อาจจะพันห้าพันหกอันนี้แล้วแต่ความสวยนะครับแต่ว่าเอาง่ายๆหนึ่งพันบาทได้แน่นอนนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะครับเป็นเหรียญฉัตรพานพุ่มนะครับหลังช้าง สร้างสมัยรัชกาลที่ห้าเนื้อเงินนะพี่อย่างนี้สวยๆก็อยู่ประมาณสักพันห้าถึงสองพันนะครับอย่างนี้ใครว่าเป็นเหรียญเก่าเนื้อเงินหลวงพ่ออะไรไม่รู้ราคาขายได้หรือเปล่าอันนี้สร้างสมัย รัชกาลที่ห้านะครับก็เล่นอยู่ประมาณพันห้าถึงสองพันหรืออาจจะประมาณพันหนึ่งอย่างในรูปเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก ไม่ถึงพันพี่เพราะว่าพระไม่สวยนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับปีสองห้าหนึ่งห้าไข่เล็กเนื้อทองแดงนะครับผมเหรียญนี้จะสวยมากเลยนะครับอันนี้หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะพี่จะไข่เล็กจะมีไข่เล็กไข่ใหญ่นะครับเหรียญนี้เป็นไข่เล็กอย่างนี้สวยๆแดงๆเลยนะพี่ซื้อให้อยู่ประมาณ สองพัน บวกลบนะพี่อาจจะมากกว่านั้นนิดนึงหรืออาจจะน้อยกว่านั้นแล้วแต่ความสวยแต่ถ้าสึกๆเลยก็หลักร้อยเลยนะครับผมก็เป็นพระที่เจอได้ง่ายนะครับ แต่ว่าราคาไม่แรงแต่ว่าอาจจะพบเจอได้ตามบ้านทั่วไปนะครับผม อ่าต่อไปรายการที่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดแม่น้ำคูนะครับเหรียญนี้ก็เจอได้ง่ายเหมือนกันครับพี่เหรียญนี้ก็เล่นหากันอยู่ประมาณสัก สวยๆก็หมื่นกว่าบาทนะครับผมลงยานะครับเป็นเนื้อทองแดงแต่เป็นบล็อกลงยาขี้มูกหัวป่านะครับเหรียญก็จะเป็นคล้ายๆผิวเหรียญจะเหมือนเปลือกส้มอะครับอย่างนี้ก็เล่นหาอยู่ประมาณ สวยๆเลยนะพี่ก็ประมาณหมื่นห้าหมื่นหกนะครับแต่สภาพนี้ก็อยู่ประมาณห้าหกพันนะครับอ่าเราซื้อขายตามสภาพนะพี่ยิ่งสวยยิ่งแพงจำไว้นะครับต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ทั้งไข่เล็กและไข่ใหญ่นะครับมีเนื้อปากก้ากับเนื้อทองแดงนะครับอย่างนี้ก็ถ้าเป็นเนื้อทองแดงสวยๆก็อยู่ประมาณสักหกพันบวกลบนะพี่ถ้าเป็นเนื้อปากก้าไข่เล็กก็อยู่ประมาณ สองพัน บวกลบนะครับตามความสวยอาจจะพันกว่าบาทนะพี่ถ้าสึกๆก็หลักร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกเหมือนกันนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญคุ้มเกล้านะครับเนื้อนวะนะครับเป็นรัชกาลที่เก้านะพี่สมัยก่อนแพงๆนี่เหรียญสามสี่พันนะแต่ทุกวันนี้ก็อยู่เหรียญหลักร้อยนะพี่สวยๆก็เจ็ดแปดร้อยอะไรประมาณนี้เหรียญนี้เจอได้ง่ายพี่ตามบ้านมีแทบทุกบ้านเลยนะที่ผมไปซื้อนะครับจะเจอได้ง่ายจะมีนวะเนื้อเงินเนื้อเงินจะหลักพันหลายๆพันเมื่อก่อนเนื้อเงินเป็นหมื่นนะครับพี่เดี๋ยวลองจำไว้นะพี่ถ้าเป็นแบบนี้มีราคานะครับก็คือเจ็ดแปดร้อยห้าหกร้อยอย่างเงี้ยคือได้ตังค์แน่นอนนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะครับก็เป็นตลับยาหม่องนะครับหลังอุดผงหนังเสือนะครับหลวงปู่แย้มนะครับวัดสามงามปีสองหกอย่างนี้ก็เล่นหากันอยู่ประมาณพันพันบวกลบนะครับ ใครเจออย่างนี้คิดว่าอะไรโยนทิ้งพี่มีราคานะหนึ่งพันบาทนี่อย่างน้อยก็กินข้าวได้ทั้งอาทิตย์เลยนะพี่สำหรับคนที่ว่าหาเช้ากินค่ำนะครับถ้าเจอตามบ้านก็ขายได้นะครับพี่ ต่อไปก็เป็นรายการที่สิบสี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระกิ่งเนื้อนวะนะครับสุขใจหลวงเต่าเป็นของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะพี่เขาเรียกว่ารุ่นสุขใจนะครับเขาจะมีคู่กับพระชัยวัฒน์แต่นี่ผมได้มาแค่พระกิ่งนะครับก็เล่นอยู่ประมาณสักพันสองพันสามพี่เจอเอาง่ายๆก็ พันหนึ่งอะมีแน่ๆแต่ถ้าเนื้อเงินก็หลายๆพันนะพี่ใครมีก็ผมก็ยินดีรับเช่านะครับถ้าเจอแบบนี้ตามบ้านไม่รู้ว่าไม่มีอะไรบอกเลยนะครับ จะพี่ดูหลังหลังพระกิ่งอาจจะเป็นยันเนี่ยเขาเรียกเป็นยันของหลวงปู่หลิวนะครับแล้วก็เอ่อก้นเขาจะต่อโค้ดไว้นะครับ จะเป็นสองโค้ดลองดูดีๆนะพี่ถ้าถ้าเห็นแบบนี้ตามบ้านก็คือได้ตังค์ละหนึ่งพันบาทนะครับต่อไปก็เป็นรายการที่สิบห้านะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับอันนี้เขาเรียกว่ารุ่นโดดร่มนะครับอย่างนี้สวยๆถ้าแบบยาขัดเดิมๆเลยนะพี่ก็สัก หกพันบวกลบแล้วกันอ่าอย่างอย่างในรูปเนี่ยก็ซื้อมา ห้าพัน พี่ขายไป ห้าพันห้าร้อย นะครับก็คือเราขายตามสภาพแต่ถ้าสวยมากๆเนี่ย เจ็ดพัน แปดพัน เนี่ยผมซื้อให้นะแต่ขอสวยๆนะครับพี่ต่อไปก็เป็นรายการที่สิบหกนะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเหรียญทอดกฐินนะครับปีสองห้าหนึ่งแปดเหรียญนี้ก็เล่นหากันอยู่ประมาณสัก พันห้าถึงสองพันตามความสวยนะครับพี่ใครมีก็ลองดูนะครับอาจจะพบเจอได้ง่ายพี่เพราะเป็นพระที่ปีปีลึกแต่ว่าราคาไม่แรงเนี่ยส่วนมากจะมีตามบ้านแต่ถ้าส่วนมากจะเป็นหลวงพ่อที่ราคาแรงๆเนี่ยเขาจะหยิบยื่นขายกันไปหมดแล้วนะครับจะไม่ค่อยพบเจอแต่ถ้าอย่างนี้ยังพบเจอได้ง่ายนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญพญานาคหลวงปู่ศรีนะครับวัดถ้ำเขาบุญนาคปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับเหรียญอย่างนี้ถ้าเป็นเหรียญเปล่าๆสวยๆก็อยู่ประมาณ สี่พัน บวกลบนะครับพี่เมื่อก่อนแพงพี่ตอนนี้ราคาลงนะครับก็อยู่ประมาณ สี่พัน บวกลบแล้วกันยิ่งสวยยิ่งแพง ใครเจอตามบ้านก็ลองส่งรูปมาดูได้นะครับผมต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญแซยิดนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับแปดสิบสี่ปีนะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเนื้อทองแดงรมดำสวยๆก็อยู่ประมาณสัก สามพัน บวกลบพี่อาจจะ สองพันห้าร้อย หรือ สามพัน ต้องดูแต่ความสวยนะครับอย่างนี้ก็พบเจอได้ง่ายพี่แต่อย่างนี้พระสวยผมซื้อมา สามพันห้าร้อย นะครับซื้อฟิตมาหน่อยนะแต่ก็ยังขายไม่ได้ก็เลยเก็บไว้เพราะว่าพระสวยเราเราซื้อได้ครับพี่เก็บได้นะครับต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านะครับเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับอันนี้ก็เล่นหาก็อยู่ประมาณสัก สามพัน บวกลบนะครับพี่ดูดีๆพี่เก๊เยอะนะครับอย่างนี้ก็ล็อกเก็ตอยู่ตามบ้านเล็กๆไม่รู้จะขายได้ไหมแต่อย่างเงี้ยมีเงินแน่นอน สองพันห้าร้อย สามพัน มีเงินแน่นอนนะครับผมต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะครับรายการที่ยี่สิบก็เป็นเหรียญพ่อสุดนะครับวัดกาหลงครับปีสองห้าหนึ่งเก้ารุ่นเสือหมอบวันนี้เนื้อกระไหลทองนะครับสวยๆก็ได้อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะตอนนี้นะพี่ช่วงแพงๆนี่ เจ็ดแปดพัน นะครับแต่ตอนนี้ราคาลงนะครับก็ก็ซื้อขายได้ง่ายครับมีก็คือแบบว่าขายได้เลยนะครับเหมือนทองเลยครับพี่มีแบบนี้ก็ซื้อขายได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ยี่สิบคลิปก็ประมาณนี้นะพี่ยี่สิบรายการผมก็ยกตัวอย่างให้ดูเผื่อเจอตามบ้านก็ขายได้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับสำหรับใครที่อยากจะปล่อยพระผมนะครับผมก็ยินดีรับเช่านะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระผงพระบูชาเครื่องรางพยัญนะครับกุมารนางกวักนะพี่เครื่องเงินเครื่องทองทองเคหน้าทองคำผมรับหมดนะครับผม ก็ถ่ายรูปทั้งหมดที่มีพระทั้งหมดที่มีมาวางรวมกันนะพี่แล้วก็ถ่ายเป็นภาพหมู่มาภาพเดียวพอผมขอดูหน้าเสือเป็นหลักนะครับผมช่องทางการติดต่อผมก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ เอ โอ ที สาม แปด หก ห้า นะครับผมช่องทางเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับช่อง YouTube ก็โอ๊ตสัตหีบ fc นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ